นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคลิปสั้นๆ เพื่อบอกเหตุผลว่าทำไมโจทย์ปัญหาข้อนี้ควรจะตอบนกและปีก และนกและปีกมีความสมเหตุสมผลอย่างไร อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังครับ คลิปนี้ไม่นาน มันจะเป็นการยืนยันทุกอย่างว่านักเรียนควรจะตอบอะไร ส่วนหลังจากนี้นักเรียนคิดอย่างไรไม่มีปัญหาครับ ครูอยากอธิบายเพื่อเรียนเข้าใจเหตุผลที่ถูกต้องว่าจริงๆแล้วมันควรจะตอบอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนเห็นช้อยตามนี้และโจทย์ตามนี้ใช่ไหมครับ เราต้องตัดตัวเลือกที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปครับ วิเคราะห์ครั้งที่ 1 ครูจะตัดตัวเลือกที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป 2 ตัวเลือก ก็คือตัวเลือกที่ 4 แล้วกันนะ ตัดก่อน ตัวเลือกที่ 4 เนี้ยมันคือแขนกับขา แขนกับขาเป็นอวัยวะทั้งคู่ ดังนั้นไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับโจทย์อยู่แล้ว เพราะว่าโจทย์เป็นปลา ปลาคือสัตว์มีกระดูกสันหลัง ดังนั้นตัดช้อยแขนกับขาทิ้ง เพราะว่าแขนกับขาเป็นอวัยวะทั้งคู่ ไม่เกี่ยวข้องกับบริบทนี้แน่นอน ดังนั้นหมายเลข 4 จะหายไป โอเคนะครับ ต่อมาอีกหมายเลขที่จะหายไปแน่ๆครับ ยังไงก็หายไปก็คือ หมึกกับหนวดก่อนอื่นนักเรียนต้องเข้าใจให้ถูกต้องก่อนเนาะ หมึกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกระดูกสันหลังในไฟลัมมอลลัสกา พูดง่ายๆคือหมึกไม่ใช่ปลา แต่โจทย์เขียนมาปลาก็ไม่เป็นไร แต่เอาเป็นว่าหมึกไม่ใช่ปลาเนาะ หมึกเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ หมึกเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แต่ปลานักเรียนนึกออกใช่ไหม ปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ หมึกกับปลาอยู่คนละประเภทนะ ปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง แต่หมึกเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ทั้งคู่ไม่มีความสัมพันธ์กันครับ ไม่สัมพันธ์กัน เห็นภาพใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวหนึ่งคือปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง อีกตัวหนึ่งคือหมึกเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง มันอยู่คนละกลุ่ม ไม่ควรจะมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว ดังนั้นช้อยที่หายไปอีกหนึ่งช้อยก็คือช้อย3ครับ โอเคนะ หน้าจอนี้ครูว่าทุกคนเข้าใจ มีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะ 1 กับ 2 ข้อไหนกันแน่ถูกไหม มาดูต่อครับ ต่อมาครูจะตัดช้อยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลายคนเป็นที่ถกเถียงเนาะ ก็ไม่เป็นไร ครูจะอธิบายหลักการแล้วก็ให้นักเรียนดูเหตุผลละกันนะครับ ส่วนนักเรียนจะตัดสินใจยังไงไม่ว่ากัน มาดูครับ ต่อมาครูจะวิเคราะห์ครั้งที่2ครับ ครูวิเคราะห์ครั้งที่2 ครูจะตัดช้อย1ทิ้งครับ มาดูว่าครูตัดทำไม ดูครับเรียน ครูตัดช้อย1เพราะว่าช้อย1เขียนจมูก นักเรียนดูข้อเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็ช้อยในโจทย์เขียนเหงือก มาเปรียบเทียบกัน ครูตัดจมูกทิ้ง ช้าๆเนี่ยตั้งใจฟังเนี่ยจะเข้าใจ เหตุผลเพราะอะไร ครูตัดตัวเลือกที่1ทิ้ง เพราะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ย้ำนะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือแมวเป็นหนึ่งในนั้นอยู่แล้วใช่ปะหายใจด้วยปอดนะครับ ปอดคือตำแหน่งที่แลกเปลี่ยนแก๊ส เราจะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนระหว่างเหงือก ใช่ไหม เหงือกแล้วก็หลอดเลือดฝอยแล้วก็ออกซิเจน ตรงเหงือกของปลาถูกไหมแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นแมวเช่นคนเราจะแลกเปลี่ยนแก๊สคือแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนผ่านการแพร่ที่ถุงลมปอดพูดง่ายๆคือที่ปอดมีเส้นเลือดฝอยล้อมรอบถุงลมแก๊สออกซิเจนที่ผ่านเข้ามาทางจมูกจะแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดดังนั้น ปลามีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เหงือกส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด แต่จมูกที่หลายคนเข้าใจเนี่ยในความเป็นจริงนักเรียนต้องย้อนดีๆครับมันไม่ได้มีความสัมพันธ์เพราะว่าจมูกเป็นทางผ่านของอากาศ เราหายใจเนี่ยทางผ่านของอากาศเข้าสู่จมูกแต่ไปแลกเปลี่ยนก๊าซที่ปอดเข้าใจกูพูดไหมครับก็เหมือนเราอ้าปากครับลมอากาศก็เข้าทางปากแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดคนที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองที่ต้องเจาะคอเราก็เจาะที่คอลมก็เข้าแล้วไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดดังนั้น นะครับเนี่ยโจทย์ให้มาจมูกครับ นักเรียนก็ต้องย้อนไปดูนิดนึงครูให้ดูข้อเท็จจริงครับนักเรียนสามารถ search ใน Google ได้ครับ search ต้อง search ให้ specific เนาะคือจำเพาะครับนักเรียนลอง search แบบครูได้ครับเรา search ตรงไปตรงมาเนาะ ครู search ว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหายใจด้วยปอดนักเรียนลอง search ใน Google ได้มันบอกเลยครับใช่อยู่แล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดนะย้ำ หายใจด้วยปอดครับ แม้แต่โลมาแม้แต่วาฬที่อยู่ในน้ำเหมือนปลาแต่มันไม่ใช่ปลามันก็หายใจด้วยปอดเข้าใจครูพูดไหมครับดังนั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นแมวก็หายใจด้วยปอด ครูก็ให้หมายเหตุชัดเจนว่าอวัยวะในการแลกเปลี่ยนแก๊สเช่นอวัยวะในการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนใช่ปะของปลามันก็คือเหงือก และอวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนของแมวใช่ไหม การแลกเปลี่ยนแก๊สเนาะของแมวก็คือปอดมันคือหลักการของ การแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนครับแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนของปลาก็คือเหงือกแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนของแมวก็คือปอด ดังนั้นคู่ที่เทียบกันได้ก็คือเหงือกต้องคู่กับปอดครับนักเรียนไม่ใช่เหงือกคู่กับจมูกเหงือกเทียบเท่าปอดเหงือกเป็นตำแหน่งที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนปอดก็เป็นตำแหน่งที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนเช่นกันเอาแก๊สออกซิเจนเข้าเอาคาร์บอนทิ้งไปปลาก็เหมือนกันหลักการเดียวกันดังนั้นเหงือกจะต้องเทียบเท่ากับปอดถึงจะเป็นอุปมาอุปไมยคู่ที่มีความสัมพันธ์กัน แต่โจทย์บอกว่าเป็นจมูกจึงผิดเพราะว่าที่ถูกก็คือแมวกับปอดช้าๆนะครับตรงนี้นักเรียนทันเนาะที่ถูกคือแมวกับปอดถึงจะถูก ดังนั้นด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงจะต้องตัดจมูกทิ้งเพราะความเป็นจริงแล้วมันจะต้องคู่แมวปอดนะครับเพราะปอดเทียบเท่ากับเหงือกในด้านการแลกเปลี่ยนแก๊ส ช้าๆต่อครับ ต่อมาเมื่อเกณฑ์ดังกล่าวใช้ไม่ได้ เหตุผลดังกล่าวใช้ไม่ได้ จึงใช้หลักเกณฑ์การหายใจมาพิจารณาไม่ได้ นักเรียนต้องเข้าใจว่าเมื่อมันให้ข้อมูลการหายใจมาไม่ตรง เราจะใช้การหายใจมาพิจารณาไม่ได้ แต่นักเรียนสามารถใช้หลักการอื่นเพื่อหาคำตอบได้ครับ นี่คือหลักการที่ถูกต้อง เมื่อนักเรียนตัดจมูกทิ้ง เมื่อนักเรียนตัดหมึกทิ้ง เมื่อนักเรียนตัดแขนขาทิ้งคำตอบของการตัดช้อยและการวิเคราะห์จะเหลือข้อ2แน่ๆ เราก็มาเถียงกันว่าข้อ2ผิด จริงๆข้อ2เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเรียน เราใช้การหายใจพิจารณาไม่ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยถ้ามันถูกต้องมันจะต้องเป็นปอด เข้าใจไหมครับ เราใช้เกณฑ์การพิจารณาการหายใจไม่ได้ จึงใช้เกณฑ์การพิจารณาอวัยวะในการเคลื่อนที่ ไม่ใช่อวัยวะในการหายใจ เพราะอวัยวะในการหายใจของปลาคือเหงือก และอวัยวะในการหายใจ ถูกปะอวัยวะในการแลกเปลี่ยนแก๊สของแมวก็คือปอด อันเนี้ยถึงจะเข้ากัน เหงือกคู่กับปลา ปอดคู่กับแมว เป็นอวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊สทั้งคู่ เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สใช่ไหม แต่เมื่อมันไม่เกิดขึ้นเราต้องใช้เกณฑ์การพิจารณาตัวอื่น คือการพิจารณาด้วยอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ อวัยวะในการแลกเปลี่ยนแก๊สพิจารณาไม่ได้แล้ว เพราะให้ช้อยมาไม่ตรง จึงต้องพิจารณาอวัยวะในการเคลื่อนที่ ซึ่งหลายคนอาจจะขัดแย้งแต่จริงๆเป็นข้อมูลที่ถูก นักเรียนจินตนาการเมื่อเราตัดช้อยหมด เราจะเหลือช้อยเดียวคือ2ใช่ไหม2มันถูกอย่างไร ดูครูครับ ความสัมพันธ์ของปลาและเหงือกหลายคนอาจจะไม่ทราบเนาะ นอกจากเหงือกใช้ในการหายใจแล้ว เหงือกยังมีผลต่อปลาในการเคลื่อนที่ในน้ำเรื่องจริง หลายคนอาจจะคิดว่าปลาเคลื่อนที่ด้วยครีบใช่ไหม ปลาเคลื่อนที่ด้วยหาง ในความเป็นจริงมีส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับปลาด้วยครับ เช่นเหงือกก็มีผลต่อแรงดัน มีผลต่อการเคลื่อนที่ของปลาในน้ำ ดูครูครับ เหงือกเป็นอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในน้ำของปลา รวมถึงหายใจด้วยใช่ไหมล่ะ แต่หายใจข้อนี้มันกาไม่ได้ เพราะว่าจมูกมันตัดทิ้งใช่ปะล่ะ เราก็ต้องมาดูว่าการเคลื่อนที่จริงไหม เหงือก เป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของปลาด้วย ต่อมา ปีก เป็นอวัยวะในการเคลื่อนที่ของนกในอากาศ แบบนี้มันจึงเป็นความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกัน คือปลามีเหงือกไว้ช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำ นกมีปีกในการใช้เคลื่อนที่ในอากาศ แม้เหงือกมันจะเกี่ยวข้องกับการหายใจด้วย แต่ว่าช้อยหนึ่งมันกาไม่ได้ไง เพราะว่าช้อยหนึ่งมันต้องเป็นปอดถูกปะ มันก็เหลือช้อยเดียวในการพิจารณาว่าคือการเคลื่อนที่ มาดูซิว่านักเรียนคิดว่าจริงหรือไม่จริง มาดูครับ ลอง search การ search ข้อมูลนักเรียนต้อง search ให้จำเพาะถึงจะถูก นักเรียนดูครู search ครับ เหงือกปลาเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ไหม ครูเขียนอย่างนี้เนาะ คำตอบครับ เหงือกปลาเป็นอวัยวะสำคัญของปลาช่วยในการแลกเปลี่ยนเห็นปะตามที่ครูบอกเลยแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างน้ำ กับเลือดทำให้ปลาดำรงชีวิตอยู่ได้การเคลื่อนที่ของปลาการเคลื่อนที่ของปลาและแรงดันน้ำที่ผ่านเหงือก มีความสัมพันธ์กับการหายใจและการเคลื่อนที่สรุปคือสิ่งที่นักเรียนเรียนมานักเรียนอาจจะเรียนแค่เหงือกเกี่ยวข้องกับการหายใจถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วแรงดันน้ำต่างๆครับ ที่ผ่านเหงือก ก็จะส่งเสริมให้เกิดการเคลื่อนที่ของปลาด้วยนอกจากครีบนอกจากหางครับมันก็ยังมีเหงือกในการช่วยให้ปลาเคลื่อนที่ในน้ำและดำรงชีวิตในน้ำได้นักเรียนดูครับข้อนี้นักเรียนลอง search เหงือกเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ไหมเหงือกของปลาเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ไหมคำตอบคือเกี่ยวก็กลับมาที่โจทย์มันก็เป็นความสัมพันธ์ว่าปลามีเหงือกเป็นอวัยวะในการเคลื่อนที่ในน้ำนกมีปีกเป็นอวัยวะในการเคลื่อนที่ในอากาศเป็นความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกันคืออวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ด้วยเหตุดังกล่าวทั้งหมดครับจึงเป็นอื่นไม่ได้จึงตอบข้อ2ทำไมใช้การหายใจไม่ได้ครูตอบไปแล้วถ้าการหายใจแมวต้องคู่กับปอดเป็นตำแหน่งแลกเปลี่ยนแก๊สเช่นเดียวกับเหงือกข้อมูลครูไว้ครบถ้วนแล้วเนาะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจครูอธิบายด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์แน่นอนครูจบวิทยาศาสตร์มาโดยตรงโอเคไหมครับแต่ นักเรียนจะเห็นเช่นไรไม่ว่ากันและสุดท้ายทุกคนมีความเห็นของตัวเองครูนำเสนอข้อมูลและเหตุผลสุดท้ายแล้วคำตอบก็อยู่ที่สำนักงานกพ.เนาะแต่เอาเป็นว่าเหตุผลที่ครูให้ควรจะตอบนกกับปีกครับสวัสดีครับ